ครับ ต่อไปเรามา อ่าเรื่องการจัดรูปพัฒนาที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะครับผม ซึ่งเป็น พระราชบัญญัติ จัดรูปที่ดิน เพื่อพัฒนาพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม อ่าผมก็จะมามาสรุปโดยย่อและก็บรรยายให้ฟัง คร่าวๆตามนี้นะครับผม การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เนี่ย ก็คือหนึ่งการนำที่ดินหลายๆแปลงเนี่ยมารวมกันลักษณะคล้ายๆกับ การจัดรูปเพื่อพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรมนะครับผม สอง จัดรูปที่ดินแปลงใหม่ให้เป็นระเบียบและสวยงาม สาม จัดระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการและ บริการสาธารณะต่างๆ สี่ มีการกันแปลงที่ดินไว้เป็นแปลงจัดหาประโยชน์นะครับผม สาเหตุที่นำมาจัดรูปพัฒนาพื้นที่หนึ่งที่ดินบางจุด บางกลุ่มเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนา สองที่ดินเนี่ย บางแปลงเป็นที่ดินตาบอดไม่มีทางเข้าออกพื้นที่ สาม รูปแปลงที่ดินบิดเบี้ยวการใช้ประโยชน์เนี่ยไม่คุ้มค่าแล้วก็สี่ พื้นที่บางจุดเนี่ยไม่สอดคล้องกับผังเมืองที่วางไว้นะครับผม ครับผม หน่วยงานที่เป็นผู้ดำเนินการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะครับผมก็คือมาในรูปของสมาคม กับสอง กรมโยธาธิการและผังเมืองการเคหะแห่งชาติและ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสาม หน่วยงานของรัฐหรือนิติบุคคลอื่นใดที่รัฐจัดตั้งขึ้น เพื่อการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่สี่ หน่วยงานของรัฐอื่นใดที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับผม ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะครับผมชุมชนเมืองมีความเป็นระเบียบสวยงามขึ้น เกิดการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ในโครงการ ในโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็สี่ที่ดินมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับผม ครับ การจัดรูป ที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ของกรมโยธาธิการนะครับขั้นตอนก็คล้ายๆกับ การจัดรูป เพื่อเกษตรกรรมนะครับผมหนึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาก็จะกำหนด แผนงานประจำปีมาให้ พร้อมรูปแผนที่บริเวณโครงการและก็บัญชีรายชื่อเจ้าของที่ดินจากนั้นนะกรมที่ดินเนี่ยก็จะประมาณการค่าใช้จ่ายแจ้งกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อโอนเงินค่าใช้จ่ายให้กรมที่ดิน กรมที่ดินเมื่อได้รับโอนเงินค่าใช้จ่ายแล้วให้การเบิกจ่ายแทนแล้วก็จัดทำคำสั่งเจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติงานนะครับผมซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยก็ เหมือนกับการจัดรูปพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับผมคือขั้นตอนแรกก็คือจะเป็นงานสำรวจแปลงกรรมสิทธิ์ที่ดินช่างเนี่ย จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อสำรวจรูปแปลงที่ดิน กับบัญชีรายชื่อที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ส่งมาให้เรา ว่าเหมือนเหมือนเหมือนเดิมไหมหรือแตกต่างไปนะครับผม หลังจากนั้นนะช่างก็จะจัดทำรูปแผนที่สำรวจใหม่ที่มีค่าพิกัด แล้วก็จัดทำบัญชีรายชื่อ ส่งข้อมูลตามข้อสองและข้อสามพร้อมไฟล์ข้อมูลให้กรมโยธาธิการเพื่อและผังเมืองไปทำการออกแบบ หลังจากนั้นนะกรมโยธาธิการและผังเมืองเขาก็จะออกแบบรูปแปลงที่ดิน และสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ย แล้วก็คำนวณค่าชดเชยให้กับเจ้าของที่ดินแปลงที่เสียประโยชน์ตามสัดส่วนของผลต่างที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง จัดส่งรูปแผนที่ที่ออกแบบแล้วเนี่ยพร้อมบัญชีรายชื่อให้กรมที่ดินหลังจากนั้นกรมที่ดินเนี่ย ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองในการงานรังวัดเพื่อวางผังแปลง การวางผังแปลงเนี่ยก็คือจะเข้าไปในพื้นที่เพื่อวางผังแปลงตามที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบมาตรวจสอบแปลงที่ดินตามค่าพิกัด ที่กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบไว้ส่งแล้วก็ส่งรูปแผนที่ พร้อมบัญชีรายชื่อให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อยืนยันความถูกต้อง หลังจากนั้นนะกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ ก็จะเสนอต่อคณะกรรมการ ส่วนจังหวัดประกาศผังที่ดินใหม่และจำนวนค่าชดเชยเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบความถูกต้อง และมีหนังสือแจ้งเจ้าของที่ดินทางไปรษณีย์ตอบรับในวันที่ปิดประกาศด้วยนะครับผม พอผ่านจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยงานของกรมที่ดินก็คือเป็นงานออกเอกสารหรืองานออกโฉนด ซึ่งกรมที่ดินเนี่ยดำเนินการออกโฉนดที่ดินตาม ผังแปลงที่ดินและตามบัญชีรายชื่อที่กรมโยธาธิการ และผังเมืองส่งมาให้ ซึ่งระเบียบ การออกโฉนดที่ดินเนี่ยว่าด้วยการเอาหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตามโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การรังวัดอนุโลมตามวิธีการเดินสำรวจที่ดินและการสอบเขตที่ดินนะครับผม ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินผู้ดำเนินการจัดรูปที่ดินร่วมกันนำทำการรังวัดปักหลักเขตและลงชื่อนำทำการรังวัดและลงชื่อรับรองเขตที่ดินในฐานะเจ้าของที่ดินนะครับก็คือ โยธาแล้วก็เจ้าของที่ดินเนี่ยร่วมกันนำทำการรังวัด จัดทำนสห้าหนึ่งฉบับ แนวเขต ติดต่อกับที่ดินข้างเคียงเนี่ยนอกเขตโครงการเนี่ยให้ดำเนินการตามระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับผม เมื่อเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เจ้าพนักงานที่ดินสาขาลงนามในโฉนดที่ดินแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับ การจัดรูปเพื่อเกษตรกรรมนะครับคือไม่ต้องประกาศแจกโฉนด แล้วก็ มอบโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ดำเนินการจัดรูปที่ดินที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าของที่ดินเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับผม เมื่อออกโฉนดที่ดินแปลงใหม่แล้วโฉนดที่ดินเดิมก็เป็นอันยกเลิกนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็น แผนผังโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะครับผมที่ผังที่ได้จัดมาใหม่แล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผม ครับ มาดูข้อแตกต่างระหว่างการจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและการจัดรูป ที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่นะครับผม การจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยเรามุ่งเน้น หนึ่งเรามุ่งเน้นเกี่ยวกับเกษตรกรรม สองโฉนดที่ดินเนี่ยห้ามโอนห้าปี สาม การพื้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่ของผู้เข้าร่วมโครงการแต่ละรายเพื่อสร้างระบบชลประทานและสาธารณูปโภค สี่ ยกเว้นค่าธรรมเนียมในการออกโฉนดที่ดิน ห้า ค่าจัดทำสาธารณูปโภค และ ลงทุนโดยภาครัฐโดยมีกรมชลประทานเป็นเจ้าภาพนะครับผม ส่วนการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เนี่ยเรามุ่งเน้นหนึ่งก็คือเขามุ่งเน้นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เพื่อให้สอดคล้องกับผังเมือง สองโฉนดที่ดินเนี่ยไม่ต้องห้ามโอนคือได้โฉนดที่ดินมาแล้วสามารถโอนได้เลยสาม ไม่ต้องการพื้นที่ แต่จะจ่ายเป็นค่าชดเชยแทนครับ จัดรูปเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยจะกัน พื้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นระบบชลประทานหรือเป็นสาธารณูปโภค แต่ของพัฒนาพื้นที่เนี่ยจะเป็นจ่ายค่าชดเชยหรือปันส่วนที่ดินให้ตามมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับผมข้อสี่ ไม่ยกเว้นค่าธรรมเนียมในการออกโฉนดที่ดินและก็ห้าค่าจัดทำสาธารณูปโภคนำมาจากการขายแปลงที่ดินที่กันไว้เพื่อจัดหาประโยชน์ในแต่ละโครงการนะครับผม ครับขอบคุณครับ